สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาครูบาอาจารย์ที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ ค่ะ เมื่อนี้ก็ อากาศดีโชคดีพี่น้องค่ะฝนบ่ตก ยายลินก็เลยบ่เปียกปานหมาเมื่อนี้ แต่ว่าหนาวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายลินข้ามถนนก่อนนะคะ เมื่อนี้รถหลายหลาย อ่ะวิ่ง <laughs> หอดหมองนี่ย้ำแต่ยายลินแล่นข้ามถนนซุมื้อ <laughs> ออก ออกกำลังกายให้หัวใจเต้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องคะ เมื่อนี้ยายลินก็สิย่างไปนำคุยไปนำยายลินไปเฮ็ดงานหม่องใหม่ก็ใช้เวลาเดินประมาณครึ่งชั่วโมง อ่าเป็นหยังยายลินคือบ่ขี่จักรยาน ยายลินอยากเดินออกกำลังกายพี่น้องเพราะว่ามื้อนึงยายลินจะต้องเดินให้ได้อย่าง น้อย หกพันเก้า นะคะ ค่ะยายลินก็เลยจูงจักรยานไปนำเว้าไปนำ ก็ใช้เวลาตรงนี้ active ตัวเองไปเนาะค่ะเนาะ คันขี่จักรยานมันก็บ่โดนดอกพี่น้อง สิบกว่านาทีก็ฮอดหม่องเฮ็ดงานหม่องใหม่แล้ว <sighs> เว้าเรื่องสุขภาพเนาะค่ะเนาะ เฒ่าแก่มาแล้ว ก็เป็นไปตามสังขารอันบ่เที่ยง เออก็สิแข็งแรงแข็งแรงคือเฮาเป็นสาวก็บ่คือแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เมื่อวานนี่ ยายลินได้รับโทรศัพท์ด่วน จากหมอโรงพยาบาลใหญ่พี่น้องจ๋า ค่ะ เมื่อวานนี่เป็นวันที่แย่ๆมากของยายลิน เออ แม้ว่าสิเป็นวันที่แดดออก แต่ว่าก็แย่แย่หยังบ่ติ หมออนามัยเจาะเลือดยายลิน ผิดแหมพี่น้อง ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นมีหน้าที่เจาะเพิ่นก็เจาะเอ้ายายลินว่า ข้อมูลฉันก็มีเด้อล่ะอันแล้วในจดหมายนี่มันแม่นอีหยังซั่น ยายลินก็เลยเอาเอกสารในจดหมายที่ยายลินได้รับ ให้เพิ่น จากที่เปลี่ยนเลือดสองหลอด กลายเป็นหกหลอดบัดนี้พี่น้อง เออ ยายลินก็เข้าใจว่าเลือดที่เจาะไปนะสิเอาไปเป็น ตัวอย่างหรือว่าตรวจหาเชื้อบางอย่างจากตับยายลินนะคะ พี่น้องจ๋า มันละบ่แม่นบาดนี้ เมื่อวานนี่หมอจากโรงพยาบาลใหญ่ คิว เอ เมืองโพสมัตโทรมา เออ โทรมาถามยายลินมาบอกยายลินว่าฉันต้องบุกเธอ ฉุกเฉิน เอ่อที่สิมาเจาะช่องท้องเอา เนื้อเยื่อบางส่วนของตับไปตรวจว่าซั่น อันยายลินว่าเอ้า ก็คือบ่ส่งจดหมายมาคือโทรมาจังซี่ล่ะฉันสิรู้ได้จังไดว่าไปไส เพิ่นบอกว่าเพิ่นส่งจดหมายบ่ทันดอกก็เลยโทรมา จองเอาแบบฉุกเฉินว่าซั่น เอาแล้วเลือดที่ฉันตรวจนี่เดี๋ยวฉันก็สิได้เจาะเลือดอีก พี่น้องเอ้ย หมออีหยังจังเฮ็ดงานแบบนี้ยายลินก็งงงง พี่น้อง งงนำหมอได้เดี๋ยวนี้ เจาะเลือดจนว่าแขนยายลินข้างซ้ายข้างขวาพรุนหมดแล้ว เออจักว่าอัน โรคกระดูกพรุนจักว่าโรค อันเบาหวานจักว่าโรคอันตับบาดที่นี่ มุนอุ้ยปุ้ย ยายลินว่าโอ้ตายก็ตายซะชีวิตสับปะรังเค เออ เมื่อยบ้านนี่หมอผู้โทรมา เออ บัดนี้เอา ภาษายายลินก็แฮงบ่ถ่องเนาะยายลินก็ว่าเว้ากับฉันช้าๆเด้อ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองของฉันเด้เออหมอว่าเธอมาจากประเทศใด Where you come from ว่าซั่น เออ I'm from Thailand ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ หมอว่าโอ้ really ว่าซั่น I'm from Philippines เพิ่นว่า เอาเจ้าเป็น Are you doctor ยายลินถามบ่ฉันเป็นนางพยาบาลว่าซั่น เอาอันเจ้าเว้ากับฉันช้าๆเด้อยายลินก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เล่าก็หัวบัดนี้ พยาบาลคนฟิลิปปินส์พี่น้องโทรมา เออใครแน่พี่น้องจ๋า เว้ากันพอรู้เรื่องอยู่ แต่ว่าภาษาเฮานี่มันบ่ถ่องการออกสระ ภาษาอังกฤษ สระอันตัว R ตัว L ตัว H เนาะค่ะเนาะตัว H บาดนี้ยายลินออกเสียงบ่ถูกเว้ากันบ่รู้เรื่องพี่น้องเอ้ย หมอโทรมาสอบ ประวัติ โรคหัวใจบ่นู่นนี่นั่นบ่ ก่อนที่เพิ่นสิทำการเจาะเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เว้ากันบ่รู้เรื่องย้อนยายลินสะกดภาษาอังกฤษบ่ถูก บัดนี้ยายลินว่าสิให้ฉันไปโรงพยาบาล สิให้ไปหาหม่องใด คันฉันบ่ฮู้ห้องฉันไปบ่ถูกเด้อนี่ เอาเอาเอาปากกามาเพิ่นว่า จดจดบัดนี้จด ยายลินก็เว้าไปเบิดบัดนี้เอาเบอร์โทรไปบัดนี้เอาคันเธอมาฮอดโรงพยาบาลแล้ว เธอหาพวกฉันบ่พ้อให้เธอโทรเด้อ เดี๋ยวสิออกไปฮับว่าซั่นว่า เอาเราก็ดีอยู่ดอก โอ้ย บ่อยากยั่งแล้วพี่น้อง เบื่อแหม่ อันคนมาเฮ็ดอันบ้านให้ยายลิน ก็ย่างออกย่างเข้าโอ้ฝรั่งนี่ก็บ่มีมารยาท ยายลินก็เปิด speaker ลั่นในครัว อันฝรั่งที่มาซ่อมบ้านยายลินก็ย่างหลบเข้าหลบออกยายลินละหลุดสมาธิที่สิฟังหมอแหม เมื่อวานนี่คุยกับหมอเป็นชั่วโมงพุ่นเด้พี่น้อง กว่าสิลงโตกว่าสิรู้เรื่อง ยายลินขอ repeat ก็คือขอ ทวน รายละเอียดที่หมอบอก เออ สามรอบเพื่อทำความเข้าใจว่ายายลินเข้าใจในสิ่งที่หมอบอกกับยายลินได้ทั้งหมด เออทวนอยู่สามรอบพุ่นเด้ ยายลินก็จังค่อยมั่นใจเออเพิ่นก็บอกว่าเป็นไปตามนี้เด้อพ่อเธอ อ่าซุนว่าสั่น เอาวางสายจากหมอแล้วฝ่าวโทรหาเจ้านายพี่น้องเอ้ย ต้องฝ่าวบอกเจ้านายพี่น้องจ๋า อธิบายให้เจ้านายฟัง เจ้านายก็สูนบาดนี่เอ้า หมอจังใดจังเฮ็ดจังสี่ฉันละงงไปหมดเลยเด้นี่ฉันเป็นผู้จดรายการการป่วยของเธอ จด appointment ซอยเธอว่าจากไสไปไส เพิ่นต้องจดพี่น้องเพราะว่ารายการลาป่วยของยายลินถ้าเกิดยายลินเป็นอีหยัง ป่วยในหน้าที่งานนี่เพิ่นก็สิได้รู้ รายละเอียดของยายลินนั่นน่ะพี่น้อง ค่ะแล้วก็จมเป๋จมเป๋เด้ผู้จัดการ งานหมองยายลินก็ได้แล้วว่าใจดีใจแข็งๆไว้ ผู้ใดไปนำเธอว่าสั่นแล้วว่ะ เออฉันบอกหมอไปแล้วว่า อันช่วงค่ำลูกสาวสิไปหับเอา หมอบอกยายลินว่า เมื่อไปเจาะตับนะ บ่ให้ยายลินกลับบ้านผู้เดียวต้องมีผู้อยู่นำ twenty-four hour ว่าสั่นว่า เออยายลินก็เลยบอกว่าลูกสาวฉัน สิไปหับเอา อยู่โรงพยาบาล เออเราเลยบอกว่าโอเคคันลูกสาวเธอไปหับเอานั่น ดีแล้วคันว่าสันเธอสิได้นอนโรงพยาบาลว่าสันเพิ่นว่าเออยายลินก็เว้าให้เจ้านายฟังหมดนี่ เจ้านายว่า แย่ได้นี่เออจดหมายบ่ส่งมานัดโทรมานัดจ่อๆแบบนี้นะ คือเฮ็ดจังสี่หวาระบบแหม เออขนาดคนอังกฤษก็จมเด้อพี่น้อง ยายลินเคยเว้าให้ฟังหลายคลิปแม่นบ่เรื่อง เอ่อระบบการรักษาหมอหมออยู่นี่เป็นจังได ก็แม่นอยู่ดอกค่ะบุคลากรเพิ่นบ่เพียงพอ เออก็เข้าใจแต่ว่าการ นัด appointment ต่างๆของคนไข้เนี่ย สำหรับของยายลินเองค่อนข้างจะสับสนพี่น้อง คือเพิ่นเฮ็ดงานบ่โคกันนี่ล่ะคือจังเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่น เพิ่นบ่ follow กันนี่ล่ะบ่ติดตามกันนี่ล่ะ ยายลินล่ะเป็นสี confuse แหมพี่น้องสับสนแหม เมื่อวานเนี่ยอาการยายลินขึ้นเลยคือ เครียด เป็น เป็นสิฮากพี่น้อง นี่แหละยายลินคันมีอีหยังเครียดเครียดลงกระเพาะยายลินสิฮากแตก บาดนี้ หลับตั้งแต่ทุ่มหนึ่งพี่น้องจ๋า ค่ะ บ่อยากฮอดข้าว บ่อยากอีหยัง เออ บอกตรงว่าอาการบ่ค่อย โอเคปานใด อืมแต่ว่าก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ ของพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง มาสนับสนุน อ่าทาง คอมเมนต์นะคะยายลินอ่านหมดสุผู้สุคนเธอว่ายายลินตอบช้าแน่ หยังแน่ยายลินก็กราบขอโทษไว้หลายๆเด้อค่ะเด้อ ทั้งเว้าไปทั้งเมียพี่น้อง รู้สึกว่าช่วงนี้ อาการ เบาหวานยายลินสิบ่ปกติ ทั้งๆที่ยายลินควบคุมอาหารนะคะ ยายลินกินข้าวกล่องมื้อละเที่ยช่วงสี่ห้าโมงแลง ทัพพีเดียวเท่านั้น ค่ะ แต่ว่าก็มีขนมหวานที่ลูกเอามาจากเมืองไทยน่ะหยิบใส่ปากอยู่นิดๆหน่อยๆอยู่บอกว่ามีแห้งก็บ่ได้กินหลาย แต่ว่าอาการบ่ค่อยดี บาดนี้หมอก็แนะนำให้ยายลินกินยา ยานี่มันบ่มีผลกระทบกับตับดอกว่าว่าซั่นพี่น้อง เออ บาดนี้ยายลินก็เลยไปบ่ถูกจักสิคว้าอันใดก่อน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็สิได้ใช้สตินั่นล่ะพี่น้อง เอาเป็นจั่งใดก็สิ ค่อยแงะค่อยไงค่อยค้านไปนี่ล่ะเนาะ ค่อยเฒ่ามันหังสิค่อยตายดอกติโบราณเพิ่นว่า <laughs> มันบ่ทันได้ตายก็สิได้สู้ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า ขอบบุญขอบคุณอีกครั้งนะคะ ยายลินสิขอจบวิดีโอไปสักก่อนเดี๋ยวเป็นจังใดยายลินสิมาอัปเดตให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อดูแลสุขภาพด้วยนะคะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ เมีย